สวัสดีครับ อยู่กับ TGG วันนี้อยู่กับ M เจ็ดสิบเก้า เครื่องยิงลูกระเบิดกระสุนโฟม ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ภายในกล่องประกอบด้วยตัวปืน ลูกระเบิด สาม ลูก กระสุนโฟม และสายสลิงครับ ตัว M เจ็ดสิบเก้า ใช้กระสุนโฟม Nerf ขนาดมาตรฐานนะครับ ซึ่งทำให้เราสามารถหากระสุนเติมได้ง่ายเลยทีเดียว แต่ต้องระวังในส่วนของลูกระเบิดนิดนึงครับ เพราะเท่าที่ผมดูมา ยังไม่มีร้านไหนขายลูกระเบิดแยกเลย ก็คือจะมาเป็นชุดกับปืนตามที่เห็นในภาพครับ มาดูในส่วนของเนื้องานนะครับ ตัว M เจ็ดสิบเก้า นะครับ จะผลิตจากวัสดุพลาสติกที่มีความหนาพอประมาณนะครับ จะมีการปิดผิวสองแบบ โดยส่วนที่เป็นสีดำตรงนี้นะครับ จะเป็นผิวเรียบ กับส่วนที่เป็นตัวลายไม้นะครับ ทางด้านหน้าและด้านหลังจะมีผิวขรุขระครับ เริ่มที่ด้านหน้านะครับ จะมีปลอกครอบปากกระบอกปืนสีส้มแบบนี้นะครับ พร้อมกับศูนย์หน้านะครับ สีส้มเช่นเดียวกัน ถัดมาตามตัวปืนนะครับ เราจะเจอศูนย์หลังข้างบนนี้นะครับผม โดยวิธีการเล็งนะครับ สามารถเล็งได้สองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งคือการเล็งแบบปิดศูนย์หลังแบบนี้นะครับผม ก็จะมีเว้าศูนย์หลังอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราเล็งทาบไปกับศูนย์หน้าได้เลยนะครับ วิธีที่สองครับ คือการเปิดศูนย์หลังขึ้นมานะครับผม และเราสามารถใช้เว้าศูนย์หลังตรงนี้นะครับ ตามระยะเล็งทาบกับศูนย์หน้าได้เลยครับ โดยเราสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ ที่ศูนย์หลัง ส่วนด้านล่างนะครับ เป็นประกับหน้านะครับ ลายไม้ จะทำอีกหน้าที่หนึ่งเป็นตัวปั๊มอัดลมนะครับ โดยการอัดลมก็คือปั๊มไปข้างหลังแบบนี้ ถัดมาครับ ด้านบนมีรางติดอุปกรณ์สำหรับติดกล้องให้นะครับ ถัดมานะครับ ตัวโก่งไกนะครับ และไกปืนนะครับ ผมเป็นพลาสติกธรรมดานะครับ ตัวปืนไม่มีระบบ safety นะครับ จริงๆปุ่มนี้เป็นจำลองมาจากของจริงนะครับ ซึ่งของจริงจะเป็น safety แต่ว่าในปืนนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ถัดมานะครับ หลังรางติดอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ ผมจะเป็นสลักสำหรับเปิดปืนออกเพื่อโหลดกระสุนนะครับ โดยเราสามารถผลักสลักไปทางขวานะครับ เพื่อเปิดปืนออกแบบนี้ครับ ถัดมาในส่วนของพานท้ายนะครับ จะเป็นพานท้ายแบบ fix ขนาดนะครับ ไม่สามารถปรับอะไรได้นะครับ ส่วนข้างหลังนี้จะมีเนื้อยางมาให้เล็กน้อยนะครับ สำหรับเพิ่มความกระชับเวลาทาบกับลำตัวครับ สำหรับกระสุนของ M เจ็ดสิบเก้า นะครับ จะใช้ระบบเป็นลูกระเบิดนะครับ ผมขนาด สี่สิบมิลลิเมตรแบบนี้ โดยในแพ็กเกจนะครับ ตัวปืนจะมากับลูกระเบิด สาม ลูกนะครับ ผมจะมีสีแดง สอง ลูก แล้วก็สีน้ำเงิน หนึ่ง ลูกนะครับ ส่วนการใช้งานใช้เหมือนกันเลยครับ ไม่มีข้อแตกต่างอะไร วิธีการบรรจุกระสุนเข้าลูกระเบิดนะครับผม ด้านหน้าของลูกระเบิดจะมีรูอยู่ทั้งหมด สาม รูนะครับ ให้เราใส่กระสุนโฟมที่มากับปืนนะครับ เข้าไปในแต่ละรูได้เลย หลังจากนั้นให้เราเปิดปืนด้วยสลักหลังรางติดอุปกรณ์ตรงนี้นะครับผม และนำลูกระเบิดนะครับ ที่บรรจุกระสุนแล้วใส่เข้าไปในด้านหน้าครับ และปิดปืนครับ หลังจากนั้นปั๊มปืนหนึ่งครั้งครับ เป็นอันพร้อมยิงครับ หลังจากยิงเสร็จนะครับ ให้เราเปิดปืนออกหนึ่งครั้งนะครับ และนำกระสุนเดิมออกนะครับ แล้วใส่ลูกระเบิดใหม่เข้าไป ปิดปืนแล้วปั๊มปืนใหม่นะครับ สามารถยิงต่อได้เลยครับ ตัว M เจ็ดสิบเก้า นะครับ จะมาพร้อมสายสลิงแบบนี้นะครับ ซึ่งในตัวสลิงนี้จะมีช่องเก็บลูกระเบิดให้สามช่องนะครับผม เราสามารถเอาลูกระเบิดเราเก็บบรรจุไว้แบบนี้ได้เลย ก็ครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับรายละเอียดภายนอกของปืนต่อไปดูสาธิตการยิงกันครับ สำหรับ M เจ็ดสิบเก้า ตัวนี้นะครับ ความแรงของกระสุนจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เอฟ พี เอส นะครับ บวกลบนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากเป็นการยิงทีละสามนัดนะครับ ทำให้วัดความเร็วค่อนข้างไม่แน่นอน เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ M เจ็ดสิบเก้า นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดของปืนได้ครับ แล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ กดถูกใจหากคุณถูกใจนะครับ กด Subscribe และเปิดกระดิ่งไว้เพื่อติดตาม TGG ในการรีวิวปืนของเล่นครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ